ว่า ฝนมารอบบ่ายๆพี่น้องพูแห้งบักคักมาห้ำเข่ากับเจ้าอีกแล้ว เทลงมาละฝนเทลงมา รถตลาดเรามาแวะเราติดฝนเราไปบ่ได้พี่น้อง เซาฝนก่อน
ไปบ่ได้พี่น้องไปบ่ได้
<laughs> ดีแต่ได้แวะทันเนาะ คันไปห้ามแถวกลางทางนี่โอ้เบิ่งแนะนำ ตกบ่ทันได้พอสิบนาทีซ้ำ คันยามนี่อ้างไว้คือหยังนี่ โอ้ย ห้ำเข่าปะลีจนได้ห้ำสองมือซ้อนเลยได้นี่นะ น้ำหงเดินแล้วบางทีแป๊บเดียว เขาเจ้าว่าพายุเข้าตอนบ่ายแม่นอหลีเป๊ะ ฮะ
พกนะความมันเลยโจกเอาไว้เพิ่ง
<laughs> โจโคก็สิบ่ถึงอันนี้กะว้าวโค กำลังสิพากันตำบักกล้วยพี่น้องมื้อนี้มาบุกเถียงป้าแหล้เด้อตำบักกล้วยซุ้ม กล้วยตานี แม่รุ่นเราเอามาแต่บ้านก็เลยเอามาตำซุ้ม
แท็กซี่เพจหรือบ่
ใส่อีกบ่
บ่บ่อย่ามันเผ็ดขึ้นมา
แต่มื้อนี้มันหลายกว่ามื้อนั้นเดะ
มันนะ มันจะไลฟ์เติบอยู่
พี่นางเราสิโซสีมือ
สวัสดีทุกคน เสียงเปิงเปิงปังปัง ว่าปะเมนเด้อ
ผู้เป็ดไก่คันเซลๆ ผู้ปาด
ไล่เติบได้นี่
ไก่ตัวนี้แล้วก้อยเป็นตาตายเลย
ก้อยก้อยก้อยบ่
เมื่อมันก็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 บังเฮิงหนึ่งตัวมันจิตตาย
มันไข่บ่คะมันก้อยเนี่ย
เออแม่น
ใส่หมักหมา
ใส่อีกรสก่อนวะ
นี่ พอกันเนาะ
เบิ่งโพก็โดนมันใส่ลงไปอาดอาดเฮ้ย
ใส่มะนาวลงไป
ที่จริงถ้าใส่มะขามสุกมันจะแซ่บอีกแบบเนาะ
แม่น
ชิมก่อนเลยอันขอยานมันสมโพด
ใส่หมดแดงครับ ผสม
พอก่อนเนาะ
พอบ่ เอาอันหนึ่งสุดท้าย น้ำตาล อีกนิดนึง
แล้วพอแล้ว
ยังยัง
แต่เสียบอะไร น้ำลายแตกแล้ว
น้ำได้
เจ้ายาเว้ามันสิลงโคก
ซิมซิม
อ่ะชิมดู
ซิมเลย
อืม มาเลยจ้า เหรียญผ้าขดปีกเลย อันนี้เขาใส่คิวมังนาวเดี๋ยวพี่น้องใส่อันเปลือกมังนาวเนาะพันบางๆ แล้วก็ใส่มะเขือคืนพร้อม อืมมามามาตำบักกล้วย
มามาทุกคนในเวลากินแล้วพี่น้อง
มุ่นเราไปจักเทียงไปนะ
สิบอกให้ลมทานนะ
กำลังกินตำกล้วยกันพี่น้อง
บายแล้วจ้า
พ้นกับผ่านไปแล้ว
กินตำกล้วยจ้า ผ่านมาเลยแล้วก็ผ่านไปอ่ะ
อืมแต่เราก็โง่มาอีก
นะ
<laughs> เบิดมือบริเกี่ยวดอกเขาพี่น้องเอ้ย
ผ่านไปผ่านมา
เพราะมันบอกว่าฮือฮือมันบ่ได้บอกให้เกี่ยว
มีแต่บอกให้ฮื้ออย่างเดียว
ยังฮึฮึ
มื้อนี้มาซุมเป็นไง
นี่แล้วมาตำปีแล้ว
โอเค
อืมมื้อนี้ตำกล้วยมื้ออื่นตำปี เขาบอกว่ากล้วยกับปีตำใส่กันเป็นหยังอยู่
เอาเป็นยัง
เอาบ่วงนั่นบอก
อ่ะ
สองภาพเลยพี่น้องไปทางปุ่นนำ
แม่บ่ลง
อึดแนวอะไรคนนี่ก็ได้
อืม
ได้ได้
รอดพื้นนะรอดพื้น
ฮะ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต่ำ
มันเท้าซ้ำข่อยอยู่บ่บ่
มาน้ำเป็ดชี้จับหรอก
กินกินกินก่อนเลย
บ่งอย่าเกี่ยว
มือ
เฮากินบ่หลายดอกเฮาเฮาอยากเฮากินได้บ่หลายตำกล้วยนะ กินลงไปแล้วมันแหนนท้อง
นึง จะมาสาคุ้มไปกินก็ได้
สองภาพเลยทุกคน โอ้ภาหนึ่ง พรชัยกับพ่อเพิ่น แล้วอาจารย์อุ่น
อ่า เจ็บปาก
อืมคิดดาวคิดดาว
หอนฟัง
ปาด
แพ้บ่จามเป็นปอบเด้อ
เจ้าอย่ามันบ่เผ็ดนะ
เสียงหกลูกเชื่อ แล้วไปแล้วไปเบิ่มือเอามัน
เบิดมื้อ
มือนี่เบิ่มือผล
แม่น พายุเข้า
ขนาดเอาขี้มันออกเลยค่ะ
มือมาอีกเบิ่มือ ปลาเด้อ
พี่จะพูดทางนี้
เอาออกอยู่แต่มันก็แบบ ย่ำไปแล้วมันจิ้วเลย
มันให้ตรวจคักเนาะมือแน่น
อ้าว
<laughs>
ไพ่บ่สามารถนะ
ข่อยนี่เขาจะมา
อืม
เมื่อแรงฝนตกก็ไปหากิน
เรื่องแน่ๆเลย
จะรัดเจ้า
อืมหมากนี่ก็มี
เนี่ยดังเนาะ
อ่า
ช่วงนอนนั่นแหละเนาะ <laughs> ช่วงแบบเลย
ตัวจะไข่ยังไง
เอาพริกแห้งบ่ใส่หลาย
เผ็ด
คือว่าสิบ่เผ็ดเนี่ย
มาปีกแหงนั้นเพชรไปหนา
แม่น
เผ็ดเผ็ดจัดเนาะ
เผ็ดแบบเผ็ดแสบๆนะ จนนั้นก็ตอนนั้นน่ะปุดออกหูดัง
อย่าอะไรกินมัน
อืม
อืมอยู่คนเดียวบ่
อืม
อืมญาติกัน
เป็นหยัง
แมลงไปหากิน
โอ้คุณกล้าคุณกล้า
โอ้เย็นเด้วะ
นอนลงรัก
อืมลมพัดมาเว้ย
นอนตื่นหนึ่งต้น
มันเป็นอ้าวๆนะช่วงมันตกอยู่พ้นนะบ่มีลม
เฮ็ดออกอีกได้เนี่ย
แม่น
เปิดก่อน
เตรียมไปหาอีกโลด
ฝนมันตกเนาะมันสุ่มมันออกต่อ
พอดีเบิดเดือนนี้ผมบ่จักเฮ็ด <laughs>
เสียดายหมู่นั่นแหละเนาะ
อืมนะ
ตัวเจ้าเห็น
ทางนะเหงื่ออะไรนะ
พังทางพี่พังอันทางพี่ข้างน้องเรา
หน้าเราแบบนั้นอ่ะ
หน้าเราอีกบ่นะกะ
อืม
ใหญ่
อืม ถ้ามันเก็บตอนโจรพอดีเต็มตา มันบานทีบอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่หมองมันบาน
บัดพ่อตัวบ่แถวหน่อยเดียวเนาะ
สับลาบได้คือเห็ดเบื่อ
มันเรียกพากันไปหาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ไปบ่ถึงเหมา
เราลงไปเอามันลงไปจากบนเฮาเอา
อืมเราไปเอาแต่บักลายหนึ่งมือชุบน้องนะ
สองตา เสียอายุ
คือสองตา คือไปช่องตาได้สามตาแบบสี่จังบ่เชื่อ
อย่างนะ มามันชีเบิร์แล้วพอแล้ว
กินซ้ำ
ให้มาแบบนี้เสียบเลยคุยคุยคุย
อ่า
ใช่ปะ
ใช่ปะ
ซิมอน
เจ๊นะ
ไปเอาน้ำเป๊ปซี่อ้ายมาเนี่ยนะอยู่เตียงเดี๋ยวไปเห็นน้ำเป๊ปซี่อ้ายแบบ
น้ำแข็งในกระติกนะครับ
น้ำก้อนน้ำเหวเบิดพวงเลย
ขี่รถจักรนะลูกนะนะรถนะก็มีลูก รถก็มีลูก
เพื่อจะติดรถ
เออรถที่ไฟฟ้าอุ่นนะลูก น้ำมันจังไม่เว้ย
ที่บ่ม่วน
ไอ้มันเพื่อจะติดรถได้นะ เจ้าย่างหอดเทียงแล้วเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิขี่รถจักร
ขี่รถยากไปเอาซิมอน มันบ่มีแนวตื้อ
บ่มีแนวถือ
ขี่ไปแห้งไฟบัด
จากน้องผู้ใด
มื้อนี้สมบักเหมาเนาะ บักเหมาก็มี แท้ซุมเฮาตำใส่กันได้นะ
ตำเนี่ย
บักเหมากับหมา ตำใส่หน่อยหนึ่ง
คักอะไรวะ
แค่ปาก
กิ้วเลย
อืมเราก็เสร็จปากเปื่อย
ยังอีกอยู่อยู่นั่นนะบีสองวีหน่อย มาดำเอง ใช่ปะ อยากจำนะ ไปเราจะแบบ ใช่มันก็ขึ้นผัดแซ่บได้ล่ะ มันได้เคี่ยวนะ
เสียบยังดีสมัครคักแขนนะ หัวคิดหัวขวบบ่ได้เสพได้พี่น้อง
อืม
มันบ่ได้เสพ
แล้ว แล้วมันบ่ได้เป็นหยังเลยฮะ
ไปกินก็จะมักไอ้กลมกลม
กิ้วกิ้วเลยคักอะไร
บ่ออกเสียงกระถอดหัวแล้ว
น้ำแข็งแบบบ่เอา
อยากนะ
ก็
มันบ่มีมือถือ
อืมเดี๋ยวมันบ่มีมือถือ
ขี่รถไปแล้วนี่
บาก้อนใหญ่ๆมันยังยังอยู่
อืม
เศร้าบ่ได้เปิด โอ้ย เฮากินอยู่ว่างที่มานี่น้ำแข็งนะยังเคยก้อนมันง่ายหนึ่ง
สิได้ตีกันแล้วตำมะกล้วยเพชร
แล้วแต่ตัวดอกซะ ตัวเชียวมากินอะไรมันกินแต่น้ำเป๊ปซี่บัด
แซ่บอยู่ไอ้อุ่น ตับอีกบ่
ตามปีอีกอุ่น ตามให้อุ่น
เราตำแซ่บเลย
อืม
ไอ้ตามมากินไอ้
อืม
บ่ไผก็ว่าเจ้าต่ำแซ่บคนละบ่เคยได้กินฝีมือเจ้าจ้าเทื่อ
<laughs>
อยู่บนให้เราแกงน้ำใหม่ให้กิน
ใช่บ่
เราให้กินแซ่บหลาย
อืม
อืม
วาสนาเมียเราให้กินแซ่บ
เฮ็ดน้ำกระปุ้น
โอ้ยแล้วเห็นน้องเขาปุ่นอีกคนนะ
ใช้น้ำกระปุ้นมันนะ
อืม
อุ่นเนี่ยในสวรรค์น่ะกินในแต่เราได้ผัววันอุ่น
อืม เห็นที่ไอ้
อืม
ขอยบ่มีพยาฮะ
มักพริกแห้งนั้นพิษเพชรเป็นหนาเด้อสิ
ได้แซ่บเนาะ
ถ้าไม่เอามาตื้มก็ดีเลยนะ
แบบผมมาจากเที่ยเนาะโทรหากับบ่รับ
อืมขอโทษหาเจ้า
เราก็คิดอยู่อืม
ขอยคิดแล้ว